อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่ทุ่งนาเช่นเคยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะเจ๊ก็ลองเปลี่ยนมุมบ้างนะคะทุกคน เจ๊จะมาให้ดูวิวนาปังของเจี๊ยบนะคะทุกคน ตรงนี้เจี๊ยบไม่ได้ทำเนาะ ตรงเพราะว่าน้าบอกว่าจะ เกี่ยวข้าว เอ้ย จะเอาไว้ดำนา เจี๊ยบก็เลยไม่ทำเนาะ เดี๋ยวมันไม่ทัน เพราะว่านาปังเจี๊ยบจะไม่รู้ว่าจะได้เก็บเกี่ยวตอนไหน มันอาจจะช้า เจี๊ยบก็เลยทำตรงนู้นเนาะ ทำนาปังก็ทุ่งนี้น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านจะว่างประมาณสิ้นเดือนเนาะ ไม่มีงาน ก็คือจะใช้เวลาหว่านในการหว่านนะคะ ประมาณ1วัน อาจจะไม่ถึง1วันนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยๆกันปะหว่านข้าวประมาณ10กว่ากระสอบเนี่ยค่ะทุกคน แล้วทีนี้เดี๋ยว วันใกล้ๆใกล้จะได้หว่าน พ่อก็จะมาแช่ข้าวปลูกให้เจี๊ยบนะคะทุกคน ถ้าให้เจี๊ยบทำเองเจี๊ยบทำไม่เป็นนะคะ <laughs> เพราะว่ามันต้องเอามาแช่น้ำหนองตูบ เอามาแช่น้ำ 1คืน แล้วก็เอามาพักไว้ข้างบน แล้วก็ใช้ผ้าห่อคลุมนะคะ ให้ข้าวมันแตกตา แล้วทีนี้เราถึงจะหว่านได้แบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ ทำนะคะ ก็คือการหว่านนาปังของเจี๊ยบจะมี2แปลงเนาะ แล้วก็ของแม่แปลงหนึ่ง แต่อีกแปลงหนึ่งนะคะ น้ำไม่ลดเลยทุกคน แต่ว่าเจี๊ยบก็ไม่ได้ไปถ่ายทำให้ทุกคนได้ชมเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอยู่ไกล เจี๊ยบไม่ค่อยไปไหน เจี๊ยบอยู่แต่บ้านนะคะ เดี๋ยวนู่นเลยค่ะ ได้ยินแต่พ่อบ้านบอกว่า น้ำไม่ลดเลย เราไม่รู้จะได้ทำนาปังตอนไหน เจี๊ยบก็น่าจะได้ทำแบบท้ายๆเพื่อนทุกปีนะคะทุกคน ทุ่งนู้นเนาะ จะได้เก็บเกี่ยวหลังสงกรานต์ทุกปีนะคะ <laughs> ทุกปีเลย แต่ก็น่าจะไม่ช้าเท่าไหร่ เพราะว่าอันนั้นน่ะก็ใช้เวลาสูบน้ำประมาณ 2-3 วัน 2-3 วันหรือวันกว่าๆเนี่ยแหละค่ะทุกคน เพราะว่าเจี๊ยบใช้เป็นท่อพญานาคเนาะ ไม่ได้ใช้ท่อเล็กเหมือนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ปีนี้ใช้เวลาประมาณ3วัน แต่ว่าก็ไม่ได้เอาจนแห้งหมดนะคะทุกคน เพราะว่าเจี๊ยบก็ต้องเหลือน้ำไว้ปั่นนะคะ เหลือน้ำไว้ปั่นเนาะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าจะปั่นไม่ได้ เพราะว่าน้องเขาก็พยายามทำสุดความสามารถแบบพี่แบบ ฟางมันเยอะจังเลย ผมจะปั่นได้ไหมอะไรประมาณนี้ เจี๊ยบก็บอกแฟนถ้าน้องให้น้องพยายามทำให้ เดี๋ยวอะไรยังไงไถไม่ได้ ก็ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มตังค์ให้เขาทีหลัง เพราะว่าเขาก็บอกอยู่ว่ามันเปลืองน้ำมัน เพราะว่าค่อยๆไถอะไรประมาณนี้ เจี๊ยบก็ไม่ได้คิดมาก เดี๋ยว ตอนจ่ายให้แฟนเพิ่มให้ก็แล้วกัน นะคะทุกคน มุมนี้ดีมากๆเลยค่ะ สวย ถามว่าหนาวไหม ก็หนาวอยู่นะคะ แต่ถ้าไปตรงมุมหลังบ้านจะเย็นอะนะ มันมีต้นไม้เนาะ แต่มาตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าก็คือ ตอนเมื่อวานเนี่ยค่ะ ลม อากาศอะไม่ดูอุณหภูมิแล้วไม่เท่ากับวันนี้นะ แต่ว่ามันลมค่ะ ลมแล้วก็หนาว <laughs> หนาวอยู่ขนาดอยู่ข้างในบ้านยังหนาว ต้องไปห่มผ้าห่มอะทุกคนเลย เนี่ยค่ะ เสียงก็จะดังหน่อยเพราะว่าเพิ่นไถปั่นนานะคะ อันนี้ปั่นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แต่วันนี้เขาน่าจะมาเขามาปั่นอีกเพื่อที่ว่าจะไม่ให้มันมีแบบมีฟางมีอะไรแบบนี้นะคะมีหญ้ามีอะไร เพราะว่าแกมีรถไถเองเนาะ ค่าใช้จ่ายแกก็ไม่เท่าไหร่ แกก็แค่เติมน้ำมันแล้วก็มาไถแบบเนี้ย ต่างจากเรานะคะ เราจ้าง เพราะว่าพ่อบ้านก็ไม่มีเวลามาไถเองแบบเนี้ย รถไถก็มีของน้า ไม่ใช่ของเจี๊ยบหรอกค่ะ ของน้า บรรยากาศมุมนี้สวยไหมคะทุกคน เป็นมุมดีๆ วิวใกล้ๆบ้านเราเอง <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองตูบนะคะ หนองตูบ เช้านี้ก็หมอกประมาณนี้เนาะ ถ้าวันก่อนอะหมอกหนาค่ะ หมอกหนา แต่วันนี้หมอกเท่านี้ หมอกเท่านี้กำลังพอดีค่ะทุกคน ชอบ ใครที่ชอบออกกำลังกาย ณ ตอนนี้ถ้ามาวิ่งแบบจ็อกกิ้งแถวๆหนองตูบนี่วิวดีมากเลยทุกคนเอ๋ย นี่ บรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนที่มาถ่ายทำคลิปให้ดูนี่ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ เป็นมุมดีๆ สวยๆนะคะ อากาศสดชื่นบริสุทธิ์นะคะทุกคน โอ้ นก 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 เห็นไหมคะนก ตอนแรกนกเยอะมากเลยทุกคนเอ๋ย นี่เห็นไหม แต่ว่าพอดีรถไถเข้ามานะคะ มันก็เลยแบบไปนะคะทุกคน ตอนแรกมันอยู่เต็มอยู่ทุ่งนาเจี๊ยบเนี่ย เจี๊ยบว่าจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดู มันมีแต่นกแบบปากห่างมันมากินหอย นกปากห่างอันนี้เจี๊ยบชอบนะคะทุกคน ชอบตรงไหน ชอบมันกินหอยเราไม่ต้องไปเสียเงิน เพื่อที่ว่าเอาหอยออกจากนาเรานะคะ อันนี้มีประโยชน์นะคะ นกตัวนี้ นะคะ คลิปนี้น้องเจี๊ยบก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนนำบรรยากาศดีๆสวยๆนะคะ สวยๆ วิวทุ่งไร่ทุ่งนาแถวบ้านเจี๊ยบมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ